ที่ผมขุดไว้นะครับเป็นสระเก่าแล้วผมขุดขยายมา นี่ครับก็ใช้เครื่องคูโบต้า เก้าจุดห้า แรงนะครับ สูบจากสระนี้นะครับแล้วก็ ลงมาสระนี้ ปล่อยไปสระนู้นแล้วก็ปล่อยไปสระนู้น นะครับสองสระ คือเก็บน้ำไว้นะครับไม่ปล่อยทิ้งนี่ผมก็กันกันสังกะสีไว้ไม่ให้น้ำออกไป เสร็จแล้วเราก็ปล่อยลงคืนนะครับนี่ มีปลาอยู่นะเพื่อนๆปลาธรรมชาติปลามาจากฝั่งทางนู้นนะครับหรือจะไหลมาที่ไหลมาเข้าสระ สระผมไม่ทำสูงนะครับผมทำแค่หัวเข่าเดินนิดหน่อย ก็ ให้มันเข้าสระไปเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาปลาปล่อยเด้อแต่แต่ปีนี้ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ใช้ กระเบื้องนะครับรอบรอบสระนะครับ แต่กูสระเหมือนเดิมนะใช้กระเบื้องรอบสระนะครับเพราะ ถ้าเราเลี้ยงปลาแล้วมันจะออกนะครับถ้าเราไม่ใช้กระเบื้องงั้นต้อง เอาสระให้มันสูงๆแต่ว่าถ้าสระสูงนะครับมันก็ ดีดีแต่ว่า ปลามันออกไม่ได้นะครับแต่ว่า น้ำมันจะแห้งเร็ว แล้วก็ปลูกของไม่ค่อยจะขึ้นครับเพราะว่าความระเหยของน้ำมันมันไปไม่ถึงนะครับเพราะเราต้องลดลดน้ำตลอดอย่างนี้เราลดนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็ซึมถึงกันแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวมามาลุ้นกันครับเมื่อวานผมก็ลงคลิปสวนไผ่เนาะ <laughs> วันนี้ก็มาลงคลิป สูบสระนะครับยังไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่ว่า จะลองมาดูซิว่าผมจะสูบและขายขายจากสระปลานี้ได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวมาลุยกันนะครับ นี่ครับทีมงานก็มาตั้ง
เดี๋ยวอย่าท่านหมุนให้มันติดก่อน
นั่นแหละอย่าไปหมุนตอนนี้ก่อนนะ
จุดหน้าห้า
ตามแห้งดีอยู่หรอก
หันสน็อตเลย
ไหนกุญแจครับกุญแจไปใส่
นี่
กุญแจรถหายได้นี่
เขาจะตา
แกหายอ่ะ
โอ้ยกันบ่ตาลงมีกุญแจตาได้ปะ
เอามือหมุน เอานิ้วหมุนไว้
รุ่นนี้นะครับคุณเอ่อคูโบต้าสตาร์ทมือ
เนี่ย นี่ต้องคนแข็งแรงอีหลีครับไม่ไปได้ เออไม่ติดไม่รู้ไปนะ
เอาเราคือมันเดินหน้าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าท่านหมุนอย่าท่านทางน้ำคุณทางน้
หน้ามาแล้วเหรอ
นั่นแหละ
ำทางน้ำ
โอ้ยหมุนสามรอบมาเสยไป
เร่งเร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเลย
เฮ้ยอย่าท่านหมุน
อย่าทันหมุน
ฮะ
ท่านคุณบอกว่าอย่าทันหมุน
รถถอยหลังนะ
ครับนี่ตาก็จะมัดถอยหลังอีกรอบนึงครับ นะครับก็ ขอสูบปลา ไหลลงไปนู่นครับ
เกียร์ถอย
โอ้ออกดีแห้งอ่ะ
อะไรแก้ถอยเมื่อกี้มันถูกหรอปะ
ถูกโชคครับแป๊บเดียวนะ
แก้ถอยแล้วเมื่อกี้ตาย
ตั้งใจใส่เกียร์ถอยไว้
แก้ถอย เออนั่นแหละแก้ถอย
ต้องคนเคยเฮ็ดครับ ดู นะประมาณสี่ห้าชั่วโมงก็แห้งนะครับเนาะ ประมาณนี้ ออกไป ทำชะนอดไว้เลยเหรอ
สายพานมันยังไม่ร้อน ยังไม่ร้อน ใส่วินใหญ่ด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ อันแรกแค่นั้นแหละพอ พอแล้วพอแล้ว
รอยครับเดี๋ยวมาดูตอนแห้งเลยครับผม
รถรถมันแห้งน้อยมันมันดูดดูดมาขึ้น
แมนแมน เก้าฮะเก้าแรงเชิงหนึ่ง
ว่า
เออ
บางทีไม่ได้ที่แรกของของของพ่อใหญ่เนี่ย
หวาย
มันเลี้ยงได้อยู่เท่านั้น
ครับ
มันว่าเป็นแห้งมันจะออกแห้งอยู่แต่ว่ารถติดบ่ไหว
รถรถบ่ไหว
เอาเล็กเนี่ยเล็กเล็กเอา
นี่ใต้นี่เอาเล็กไง
เอาเล็กขันนะ เอาเล็กขันเอาเล็ก
อยู่บ่ล่ะ ครับผมคันเรา ต้องลองโมเล่ไว้ เรียบร้อย
หอยเหยียบจอบได้หรอ
มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน กับปลานะครับนี่ ก็ปลาไหลหนึ่งตัวแล้วครับผม มีหอยนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บหอย
ทีเดียวโดนเลยอ่ะ
ขมของเชอรี่นะ โหแม่นจริงๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับผม แทงเบิ้ลสองนะครับ ครับ
หลุดเว้ย
รุดป่ะ ครับช่างตายบอกว่าหลุด แทงไม่ถึงสิบทีครับ
สามทีสองตัว
สาม สามที่สองตัวนี้ <laughs> ตัวที่สอง
ขาดว่ะโอ้
โอ้ขาดครับผม
อยู่ที่ขาดวะ
เอาดี
ดินแข็ง
ๆไม่แน่นะอยู่ข้างในนั่นนะ
มันออกมาแล้วเมื่อกี้ฟ้ามันไม่ทัน มันกัด
เออมันกัดเนอะ
มันเจ็บมันเนาะ
อืม
นี่เลือดซ่าเลยเต็มรูเลย
โอ้
ลึกตัวนี้ลึก
เห็น
น่าจะขาดว่ะ
ขาดไปแล้ว อู้ ครับ เม็ดขึ้นอึกเลยครับมันจะขึ้นนะครับผมเพราะน้ำใกล้จะแห้ง
ขาดอุ้ย
อันนี้ก็น่าจะเป็น
ว้ายโชคดียังอยู่
ยังอยู่นี่ สีมือสีมือ ตัวที่สองครับผม
ไม่รู้จะเอาออกมาท่าไหนเนี่ย
อยู่ลึกเนี่ย
กลางกระดูกเออมันลึกดินแข็งน้ำ
จอบมาจอบมา
จอบเสียดิน ไม่ใช่เสียม
อ๋อเสียม นี่ครับผมตอนนี้ใช้วิธีใหม่นะครับ สมัยก่อนช็อตแล้วเนาะนี้เราแทงเอาก็พอ นะครับแทงช็อตเอาผิดกฎหมายครับแต่แทงไม่ผิดนะครับ
แทงไม่ผิดกฎหมายแทงไฮโลผิดกฎหมายนะครับ
ครับผม แต่แทง <laughs> ต้องแทงให้ถูกนะครับแทงถูกผิดที่ก็ผิดกฎหมายครับ <laughs> แทงเย็นไม่ผิดกฎหมายครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับยังอยู่นะครับยังไม่ยังไม่ไปไหน
โดนหางเนี่ย
ฮะ
โดนหางมัน
โอ้ สมพ่อมันเก็บมัน
หัวมันลั่นโอกอกอยู่นี่
นี่ครับผม ตัวที่สองครับ นี่ครับ
ลึกเกิน
ตัวที่สอง
นี่เห็นหางมันป่ะนี่นี่หางมันคาน
โอ้นั่นนะ
เออนี่หางมัน
หางมันจะดอกมาอยู่
ดินมันแข็ง
ว้า เอาเสียมซ้อซ้อซ้อไอ้โพงยาวก่อนหน่อย
เปิดกลางตัวมันได้ก็เห็น
เออ อยู่ลึกครับตัวนี้ เจอดินแข็งพอดี
อ่าโดนกลางตัวนี่ว่า
อันนี้เล่นๆอันนี้คือเล่นๆนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมหัวมัน
โอ้นั่นนะ ถ้าเอาจริงนี่ขนาดไหนเนี่ย
โอ้เลือดเต็มรู เอานี่ออก แทงรับเฉย
ต้องใช้แหลมสองอันนะครับนี่เทคนิค ของ
ๆต้องรัดมันไม่รัด
เซียนระดับหาปลาไหลเลย
วันหนึ่งเจ็ดกิโลทำลายสถิติมาแล้ว
นี่นะ
อ่า
ประตู
เจ็ดกิโลส่งละเอียดนี่ส่งละเอียดวันละหกกิโลเจ็ดกิโล
วัน วันละเจ็ดกิโล สุดยอดเลยครับ
โอ้ลึกเว้ย ใจนะ
นี่ครับผม เรียบร้อยโอ้โห ไซส์นี้เลยครับปลาไหลครับสุดยอดเลยครับตัวที่สองนี่กำลังกิน
กำลังกินกำลังกิน เดี๋ยวอย่าเพิ่งกวนหญ้าเด้อ
โอเคครับเดี๋ยว หา
เอานี้ให้จับ
เอาคนแก่มาก่อนครับผม ครับผมนี่ครับแห้งแล้วครับผมแต่ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับ โอ้สังกะสีตัวนี้ โอ้ มีสังกะสีด้วยเว้ย โอ้ต้องเอาสังกะสีออกก่อนครับเพื่อนนั่น นี่ครับนี่ มันหลุดขี้โคลนอยู่ครับ อุ้ยจับแบบไหนเลยที่นี่ เดี๋ยวจับปลาก่อนนะครับ โอ้นี่ผมเอาปลานี่มาปล่อยยังอยู่ครับเนี่ย ยังไม่ใหญ่เท่าไรเลย โอ้โห โอ้ไปจ่อย กี่โคนหลายครับ โอ้ โอ้ไปนั่นเหี่ยวอ่อนครับผมเนี่ย โอ้เจอของดีครับงูครับเนี่ยงูอะไรเนี่ย
งูอะไรงูโน้มั้ง
กัดบ่อยยังกันเนี่ย เอาแต่มันคือปลาไหลแต่ละเหรอ
อะไร
โอ้ยเอาก็ไม่ได้ ได้ปลาสบายอยู่สองตัว โอ้ปลาซิวครับ อุ้ยปลาซิวไอ้แม่เนี่ย อันนี้สวิงอ่ะ
น้ำไปน้ำไป
ครับผมเดี๋ยวได้ตัวใหญ่จะถ่ายเพื่อนได้ดูกันนะครับอันนี้ยังไม่เห็นเลยครับผม มาโชว์โชว์โชว์ไซส์สองโลครับ สองโลกว่าเนาะไซส์นี่ นี่ครับอู้หูหูหูดุนไปดุนไป
เอาแบบทีเดียวนะเราไม่จับลีลา
บึ๊บนี่
ไม่ลีลาโอ้สองโลไม่อยู่ครับไม่อยู่
วู้ ใส่นี่ สองโลกว่า
โอ้ตัวนี้น่าจะจะจะเล็กสุดในสระแล้วล่ะ
โอ้โห
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
โอ้โห ตัวนี้
สวยงาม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 
เป็นตัวใหญ่ครับผมได้สองตัวแล้วครับตัวใหญ่นี่ ฮือใส่นี่ใส่สุดยอดเลย
อ่านี่ดู
โอ้โห ทำแข่งครับ
อืมสวยงามสวยงามสวยงาม
เออ แน่นอนเลย
ปลาปลาชะโดอยู่
ใส่หลายโลครับสองโลแหละใช่นี่
สองโลกว่าไม่อยู่แล้วตัวนี้สองโลครึ่ง
ครับ เพราะว่าตัวใหญ่ครับผมใหญ่จริงครับ ครับนี่ตัวแรกครับนี่ ตัวแรกก็ใส่ประมาณสองโลครับ ตัวที่สองก็ใส่สองโลปลาปลานี่ นี่ครับโอ้โห หอยเมย์
โอ้ย
ยื้อครับดูครับนี่
สุสีสุสีสุสี
สูสีครับ
เอาถังมาเล็กเกินนะนี่
นี่ครับ โอ้โห เอาละเอาละเอาเอา
เบิ้งอู้
เออ
สวยสดงดงามครับตัวนี้
สุดยอดแล้วครับ โอ้โหสองตัวเต็มลังแล้วครับเอา
ถังแตก
เอ อ <laughs> แน่นอนนะครับผมโอ้ใหญ่ดีสองตัวนี้สุดยอดครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไส้ปลาขอ
นะ
นี่ ทำ
พุงปลา
พุ่งปลาครับ
พุงปลา
ถ้าไม่ได้กินตัวนี้ก็ ไม่ต้องกินหรอกปลา
ไม่จบหลักสูตรไม่จบ
เนี่ย
อืม
หลักสูตร
อ่าโซโซโซจิ้มน้ำพริกก่อนมา
ใช่ ได้จิ้มแล้วครับ
จิ้มปลาแดกครับน้ำปลาแดก
กินคำใหญ่ๆเลยนี่อ่ะสดๆกันไปเลย
อืมถ้าไม่ได้กินตัวนี้หมายความว่า ปลาซ่อนโยนเข้าป่าเลย
เอาแล้วเขาเริ่มอยากน้ำแล้วนะ
อือหือ
บื้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อยอือ ร้อน
ห่อนครับผม เออสุดยอดเลยครับ
ร้อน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 
สุดยอดครับสุดยอดนี่ครับ
ใส่ซ้ำเขียนอยู่นี่
มาเรียบร้อยนะครับนี่ ไซโลไซโลสองโลช่างดูยังตัวใหญ่
อู้นี่ตัวละสองโล้
โอ
สองโลกว่าหมดเลย
สองกว่าด้วยอิสะ
เอาถุงยางมาสองตัวสองตัวได้สองตัวเลยนี่
สองครึ่งเนี่ย สองตัวเลยเหรอเนี่ย
ตัวนี้สองโลกว่าอยู่แล้วนี่นี่
โอ
แล้วว่าไอ้ถุงยางมา
้ นี่ครับผม เออเอาครับ สองโลขึ้นครับผม ใส่สองโลกว่า
สองโลสี่มา
พออีแม่อือ
สองหาสองหาเนาะ
สองหก
อ่ะสองหา
สองหก
อ่าข่อยสองหาเอ้า ให้ตาสั่ง
นี่นี่
อ่าอ่าเป๊ะเห็นยังนี่
คนไปทุกคน
สองโล
สองโล
สองโลพอดี
สองโลหนึ่งเหรอเอ้ามันขึ้นหน่อยก็ของอ่ะ
สองโลสองโลพอดียังไงอีกตัวหนึ่ง
มันคือ
หน่อยบันได
ต้องไอ้โปกว่านั้นยังสองครึ่งเอ้ยโลครึ่ง
โลครึ่งตัวนี้มัน
โลครึ่ง
โอ้ยอันนี้
สองเนาะ
สองสองเป๊กเลย
สอง
เออ
โอ้สองเปี้ยเปี้ยเลยว่ะเนาะ
เออสอง สองโลเออ
เออ
ไอ้ต้น
เออจะว่าโลกว่าเลยถ้าเห็นว่าสองโล
ไอ้ต้น
สองโลครับผมไว้ใส่สองโลครับ
ตัวนั้นตัวนั้นประมาณโลกลัว
อืม
ตัวหน่อยมัน
อืม
อากาศไปแล้วหนึ่งกิโลหนึ่ง
ไปแล้ว
ไอ้
เจ้าเอ๋ย
ห้องไปรษณีย์เขาเอาตัวหนึ่งเขาว่างั้น
โอ้ติโลโลกลัวเนี่ย
โอ้โลเท่าไหร่แต่นี่ใส่ใส่ใส่น้อย
ตัวนี้โลสองขีด
โลหนึ่ง
โลหนึ่งเป็ก
โลเดียว
เออ คนไม่หาคนไปหาก็ได้พ่อโล
ใส่โลครับผม ครับ
คนพ่อโลคือว่าคนอยู่คือเดี๋ยวพ่อโล
โอ้โห มีทั้งเยียนทั้งปลาครับผม
ขนาดมันออกก้อน มันตั้นนะมันตั้นหูว่าป้ามันดิ่นนะ
เอามาแฟนให้ตาวะ
เออแม่นอยู่ว่าท่าน โอ้ว่าหันคอยคิดภาพมานี่ คิดภาพคือว่าเพิ่นซื้อเบียร์มาให้ยาย
ครับ
ต้มประกอบเครื่อง
ใส่สองโลครับผม
นี่เนี่ยสองโลนี่ หุ่นน้ำเบาตั้มขาหุ่น สองโลเลย
สองเอ๊ะเก่งๆไหมเออพอดีเลย
บ่ถึง
พอดี เฮ้ย
ผมจะแถมตัวหน่อยกันเลยจ้ะ
อืม
นี่บันทึกแค่ไหน
บ่ถึงเลยเนาะ
โลอันนี้ย่างตีหนึ่ง
จะไปตรงๆแล้วเนาะจะเบิ่งเยี่ยง
โดยโปรเต็มโลจ้ะ
แต่นี่แต่ช่างมันช่างเข่านะแต่ช่างสิบห้าโล
สั่งมันแข็งเด้อมึงเตือก
หรือยี่สิบ เอามาแถมให้เอาไม่เป็นไรดอก
อ๋อนี่คือเรื่องเงาขาคืนนะ
เออเอามาแถมให้แล้ว
แถมเราอีก
เออ
ว่าไปปีน้ำทางในแน่
นี่ครับผม
มันเริ่มแล้ว
ใส่สองโลมีอยู่สองตัว ตัวนี้ก็ตาย
อีกตัวนึงอีกตัวนึง ตัวน้อยๆทำกันนั่นแหละ อืม
อยู่น้ำเบา
เอาละไป
สิบโลได้
ปลาตัวใหญ่นะ
ประมาณนี้เนาะ สิบยี่สิบโลไปทั้งหมดเนาะ
เออไอ้ใส่มันด้วยสองโลกลัวอยู่หน่อยหน่อย
ตัวนี้สองโล สองโล
ใส่สองโลเลย
ตัวนั้นก็สองโลตัวนั้นมัน